สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้กะ มาคือเก่ากำลังจะเดินทางไปขึ้นงาน ครับผมอยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับผม สิขึ้นหยังเฮากะค่อยไปเบิ่ง นำกันครับผมผมก็บ่ทันได้รู้กันว่าสิไปขึ้นหยัง อยู่โรงสีครับผมแถวนครสวรรค์ครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ปึ๊บ บึ้ม <laughs> บ่ลงบ่ลง จึ๊บ บึ้ม เป็นกระสอบเก่าครับผมพี่น้องกระสอบใส่ข้าวใส่พันธุ์ข้าวเก่าครับ กระสอบเก่าเพิ่นก็ไปล้างมันใหม่ไปใส่ข้าวทางบ้านเฮาพุ่นละ ยังใช้ประโยชน์ได้กระสอบเก่าครับอยู่โรงสีอยู่ อำเภอเก้าเลี้ยวครับผมจังหวัดนครสวรรค์ ครับผมกำลังลำเลียงขึ้นอยู่ กำลังลำเลียงขึ้น กระสอบเก่าครับกระสอบเก่า ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่ครับผมก็ดีๆนี่ละ โรงสีก็เจ้าเอาออก เนี่ย ไปใส่เขาบ้านเฮาสบายเลยแบบนี้ ก็ยังดีๆอยู่ครับผม ไปซักใหม่นี่ก็ซ้ำของใหม่พุ่นละนี่ ซักล้างดีๆขายได้ใบละหลายบาทอยู่นี่ ซ้ำของใหม่พุ่นละนี่ พูดอ่ะ ก็ยังดีๆอยู่ครับ โอ้ใส่ได้อีกหลาย ไปใส่เขาบ้านเฮาเนาะพอดีเลย ใส่เขาใส่ปุ๋ยใส่ยังได้เบิดเลยเนี่ย ปวดอ่ะ ยังดีๆเลยมัดไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวเราเอง <laughs> แน่นอนนะเครื่องเสียง <laughs> แน่นอนแน่นอนนะ พวกลิฟต์ติดเครื่องเสียง <laughs> ระวังร่องงาน แจ๋วเลยคนนะ <laughs> แน่นอนขนาดเลย <laughs> แจ๋วแจ๋ว มาตรฐานเลยรถโฟล์คลิฟต์ติดเครื่องเสียงพี่น้อง <laughs> โอ้งามงาม ติด รถโฟล์คลิฟต์อยู่บ้านซะบ่เนี่ยมัน ติดขอทาแต่ว่า จีบ ปุ้ม บึ้ม บึ้ม ไงงอง ขับโฟล์คลิฟต์พร้อมฟังเพลงมาพร้อมโอ้ขอทาขอทา ดีนะแม่ ใส่2-3 รอบแล้วก็ค่อยเก็บ พวกที่มันเก่าแล้วอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ถ้าบางทีเนี่ย ขายเลยถ้าขายเลยก็ขายไปเลยไงบางทีเปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนกระสอบใหม่อย่างเงี้ยก็ไอตัวเปลี่ยนนะเอาออกมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าขายก็คือขายไปทั้งกระสอบเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นอกจากบางทีข้าวบางตัวเก็บไว้นานเงี้ย
อ๋อ
เหมือนแบบเราแพ็คเก็บไว้เงี้ยแล้วแบบมันขายไม่ได้
เปลี่ยนใส่บิ๊กแบ็กนะ
ใช่เปลี่ยนใส่แบ็คไปร่อนมั่งไปขายเป็นข้าวเปลือกไก่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้ขายแบบนี้อย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
บางทีก็มีสีเพราะของเรามีโรงสีด้วยคือครบวงจรไง
ครับ
แกบมีข้าวอะไรคือมีทุกอย่าง
อ๋อ
ถ้าขายไม่ได้เก็บไว้นานเนี้ยมอดกินเงี้ยก็จะร่อนเป็นข้าวเปลือกไก่
ข้าวเปลือกไก่อ๋อ
ใช่หรือไม่ก็เอาไปสี
มันมีเอาทิ้งเลยตัวนี้
สีส่วนมากเป็นสีค่ะสีก็ขายได้
ครับ ขายแกบได้อีก
แต่ส่วนมากจะเอาไปใช้ใหม่มากกว่าแกบอะเพราะว่าเราอบไงอบข้าวมันใช้แกบ
อ๋ออ๋อ กระสอบใหม่ๆเลยพี่น้องกัน เอ้ยตาสวรรค์เนี่ยเนาะ ไปใส่เขาบ้านเฮาบางเด้นี่มัน ใส่ได้สบายเลยบ่มีขาดกระสอบมันใหม่ๆเลย งามขนาดเลย พวกเล็บ บ่มไงงอง ไง สอบไม่เจอกระสอบงามๆเลยไปใส่เขา หน้าปีบ้านเฮา คักเลยพุ่นโอ้ ใส่เขาใส่ปุ๋ย ใส่ได้สุแนว
ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
งามเลย
เอาจักรยานไปไหนอะ
กระสอบพันเขา โลกสีกับเจ้าโลออก <coughs> โอ้คักคักคัก ปาดออกปาดออกจากถุงบิ๊กแบ็กเลี้ยงมันค่อยได้หลาย เพิ่นว่า อยู่มันกำลังขึ้นมาใหม่ ก็ดีๆคือของบ้านเฮานี่แหล้ว <coughs> ดีอยู่พุ่นแหม พุ่นน่ะ เนี่ยถอดออกไม่ได้คือของดีๆอยู่ กระสอบเก่า เก่าเขาไม่เฮา ก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย ว่าบ่แม่นของเก่าคักแล้วนะ ของใหม่ๆดีๆนะ เสร็จเรียบร้อย คุมผ้าใบ เอา <laughs> ดึงไปเลยครับดึงไปเลย ดึงไป เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมเดินทางครับผมคุ้มผ้าใบเรียบร้อยขึ้นเตรียม เรียบร้อยครับพร้อมเดินทางครับ ไป แถววัดทับกระดานครับผมอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ <coughs> แถววัดพลละ ราชินีลูกทุ่งพลละพุ่มพวงดวงจันทร์พลละครับผม อันนี้ก็ไปพร้อมเดินทางแล้ว ซึบ โอ้ยอย่านะรถคือเย็นแต่เนาะ มียังคิงยาวๆเลยมัน โอ้ทางนี้บ่เป็นตะขามตัว ทางพี่ทางพี่ทางพี่ เพียของพี่เขาเป็นตะไป ปึ๊บ ปึ๊บ ตกหลุมบ่ล่ะ ไป มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้องครับผม กะที่ฮอดลงแรงนี่ละ แค่มือเดียวจบพ่อแค่งาน วัดครับ ครับผม มีบ่ล่ะรถทางพี่มีบ่ มีไหมมีไหม ไปตัวเป็น